สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม PayDay 2 นะครับ คืนนี้ผมจะลองทำเป็นแบบเวล9นะอัพตามนี้เลยนะครับ คือผมจะลองเอาเวล9นะ แบบมา stealth ด่านBank Heist Gold ครับระดับ Overkill เพราะว่า สมมุติว่าถ้าเกิดผมเวล9อยู่แล้วผมอยากจะลองของมา stealth ด่านนะ ด่าน Bank Heist Gold นะครับ แบบคือมันก็เสี่ยงเกินไปนะเวล9มา perk ที่จะใช้ก็ ขอ perk นี้แล้วกันผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่หรอกนะ ก็คือในการที่จะ stealth ด้วยเวล9มีอะไรบ้างมีปืนนะครับ คาโฟไรเฟิลแต่งยังไง ตามนี้นะครับสำหรับคนที่มีเดียวเซเยอะก็แต่งตามนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมา secondary ใช้ปืนพกนะครับ แน่นอน ผมทำมันกับว่าเวล9เลยนะ ปืนนี้ผมไม่รู้นะว่าเวลไหนมันปลดล็อกได้ แต่ผมใช้ปืนนี้ถ้าเกิดไม่มีปืนนี้ก็โอ้ปืนนี้แทนก็ได้งั้นผมแต่งโชว์เลยถ้าแต่งยังไง แต่งแบบสไตล์ผมประมาณนี้เพราะว่า election อยู่ที่9ก่อนนะครับ งั้นเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับว่าเวล9จะ stealth ผ่านไหม ในการที่คุณจะลองแบบโซโล่คนเดียวนะครับ คุณต้อง มีงบประมาณ
The will to win
30,000 นะครับ
is not a smart decision.
นั่นคือสิ่งนี้แค่นี้นะครับ ที่ผมจะมา พูด
Planning is one thing. Good luck
หรือถ้าเกิดคุณมีงบเยอะกว่า นั้นคุณก็ซื้อ
is always it will be ready.
กล้องส่องมาสักตัวหนึ่งก็ได้ แค่นี้นะครับน่าจะมีแค่นี้ที่ asset ที่ผมเรียนไม่ซื้อ
Excellent.
ก็ประมาณเท่านี้นะครับ
Time to put it.
Okay, the vault's got the gold.
I'll stay back. You go ahead. I'll be ready if things go bad.
We hope you have a pleasant flight.
There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man.
Thank you. Ein Wachmann. The number you've reached is not in service. Please check the number and dial again. Thank you. Guardia. This is a test broadcast of the emergency airwaves. This is a test. Do not be alarmed. This is a test. Stay clear. Monitoring. A camera.
Un guardia. Security guard. Security guard. Security guard. Un guardia. We are experiencing technical issues. There is no cause for alarm. Please be at ease. This is a test broadcast of the emergency airwaves. This is a test. Do not be alarmed.
Guys, the thermal drill.
This is a test.
Go get it. You kill civilians like this, we're gonna lose all our cash paying cleaner costs.
Down.
Keep an eye on the civilians.
Security camera. Down.
Runter.
Down. Stay.
Eine Kamera.
Down. Stay down. Stay down. Stay.
Now that you've taken a hostage, the police assault is going to take more time.
Stay down.
Okay, great. Now get that thing to the vault door. Nice. Now start her up. Here we go. We should be through in a couple of minutes.
Secured. Thank you.
ครับก็ เสร็จแล้วนะครับ ที่ผมทำผม fail ไปประมาณ ครั้งว่า5รอบนะครับ ผมบอกว่าวิธีนี้เสี่ยงไหมเสี่ยงมากเลยนะครับ คือผมมีคลิปหนึ่งนั่นแหละคลิปสอนเล่นเดฟไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูคลิปนั้นนั่นแหละวิธี สอนเล่นด่านแบงค์นั่นแหละ คลิปนั้นนั่นแหละผมทำไว้อยู่ อันนี้เฉพาะพวกมือใหม่เวล9นะครับ ก็ ต้องมีความอดทนด้วยนะครับผม fail ไป5รอบ ผมยังอุตส่าห์เล่นได้นะ ในฉบับแบบเล่นแบบเวล9นะครับ จะมีเรื่องอะไรมาประกาศไหมไม่ค่อยไม่มีหรอก ช่วงนี้ผมว่าจะทำเกม horror แต่มันไม่มีเกมอะไรผมลืมโหลดเกม Sonic EXE มาทำ ว่าจะทำอยู่นะแต่มันไม่รู้ว่า คือมันจะอัดได้ไหมแค่นั้น โปรแกรมมันเริ่มมีปัญหาแล้วเราเวลาอัดนะ
All right, bring it to the van. It's right across the street.
แนะนำเวลเท่าไหร่แล้วด่านเนี้ย40มั้งละ แต่ผมเวล9ไงผมทำแบบเวล9 stealth ไง แบบ Infamy ไม่ได้รีอะไรอีกล่ะ Infamy ไม่ได้รีแถมอาวุธก็ยังไม่ค่อยพร้อมแต่ DLC ต้องพร้อมนะ DLC แค่ Armor Transporter กับ
Okay, we can leave now. But try take it all if you can.
DLC ที่ผมใช้ Armor Transporter นะครับปืนนี้ กับ DLC Jetpack Melee หรือเปล่า น่าจะใช่นะ Melee หรือเปล่าไม่แน่ใจ อะไรอะเป็น DLC ประกอบปืนไม่ใช่ Butcher นะ ของเกฟนี่แหละ นะครับ ใส่ด้ามปืนแค่นั้นนั่นแหละ DLC ต้อง มีประมาณ2 DLC คุณก็ผ่านนั่นแหละ นะครับ ผมสุ่มเลยเพราะผมสุ่มในแบบโคตรโชคดีนะ คนเดินข้างนอกแค่2คนผมฆ่าละ ไม่ต้องฆ่าคนเลยนะ ไม่ฆ่าอย่ามันเฟล เพราะที่มาเชือกเราก็ไม่มีอะมีแค่2นะครับ ถามผมได้เพราะว่าผม ช่วงนี้เซียน Payday แล้วเพราะว่าแต่ก่อนแต่ฮอตไลน์ พอจบโปรเจกต์ฮอตไลน์ก็ เล่นยังเล่นอยู่นะฮอตไลน์ แต่ส่วนมากจะไปผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกผมก็จะทำอยู่ แต่คือ frame rate มันอยู่ที่ 45 นะครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะโดนใจไหม แล้วก็ไม่ค่อยอยากทำหรอก เดี๋ยวตอนช่วงปิดเทอมยาวๆผมจะทำคลิปยาวๆมาให้ดูเลย นี่ผมเอาพวกนี้ เดี๋ยวผมเอาพวกนี้ให้ดูก่อน Stealth ไม่ยากครับ แต่ขอแค่มีความอดทนแค่นั้นนะครับ คุณก็จะบรรลุนะครับ แค่นั้นนะครับ ไพ่ผมว่าไม่ได้ใช้นะ โซโคเกลียดมึงมึงรัสเซีย มึงเกลียดรัสเซีย มีประมาณนี้ฮะ แค่นี้
Thank you for not disturbing
ปาไฟใส่รถ
I sure hope they never get rid of banks. But the way you guys work, you might make them extinct. I love it.
ผมจะได้เงินประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวผมมาดูเลย ผมได้มา4ใบ ได้มา300,000นะครับ ถือว่าคุ้มนะ แต่ EXP คุณจะไม่ค่อยคุ้มหรอก มือใหม่น่าจะได้ประมาณ เนี่ย 150,000นะครับ เพราะว่าผมอัพอันเนี้ย ผมอัพเบอร์เต็มได้ไง แล้วก็500,000แล้วก็เป็น200,000จากนั้นก็อัพพวกอินฟามี่ด้าน EXP เต็มให้เป็น500,000นะครับ ดูใช่ไหมว่าตัวกลางเป็นอะไร โอ้ยเอาปืนดีกว่าวะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ และขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe and like and comment ด้วยนะครับแค่นี้